สวัสดีครับ
เออ
พี่เป้พูดถึงความอ่ะทุ่มเทในที่สุดก็ออกมาแล้ว
หายเหนื่อย
กี่กี่
เรียบร้อย
อืมหายเหนื่อยไหม
ครับก็อยากให้ทุกคนได้ชมแบบเต็มๆนะครับในโรงภาพยนตร์ครับ ก็หายเหนื่อยมาสักพักแล้วครับ ตั้งแต่ได้เห็นภาพยนตร์ออกมาแล้วถูกใจทั้งเราทั้งผู้สร้างทุกคนทีมงานนะครับผม
คือคือเราจริงจังมากถึงขนาดแบบว่าอ่ะซื้อพระเครื่องแบบเช่าพระจริงจังแบบหมดไปเป็นล้านจริงไหม
เช่าพระจริงจังครับ แต่ตัวเลขไม่ได้นับครับผม
อุ้ยเกินแล้วเห
เอ้ย
เพราะว่า
รอทะลุ
ไม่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 
มันเกินเลยเหรอ
ไม่
ไม่ขนาดนั้นผมไม่ได้รวยขนาดนั้นนะครับ
เออ
อยากรวยครับ แต่ว่ายังยังไม่ถึงขนาดนั้นครับ
เออ
ไม่เผื่อเอามารวมจริงๆอาจจะถึงก็ได้นะคะ
อืม
ยังไม่ได้นับครับ แต่ว่าเอ่อถ่ายเสร็จเนี่ยหนังฉายแล้วเนี่ยก็จะขายครับ
เออ
เออ
อ๋อเอามาเข้าฉากเหรอ
เอาแต่เขา
ใช่ครับ
แต่เขาบอกว่าวงการนี้เข้าแล้วออกยากนะคะ
ออกยาก
เออแล้วแต่ครับผมผมก็คงไม่ออกหรอกครับผม
เออ
อืม
ก็คงอยู่ไปเพราะว่าชอบด้วย
อ่า
ก็เก็บเป็นเก็บเป็นทรัพย์สินด้วย แล้วก็เก็บเพราะว่าชอบพระเครื่องด้วยครับแต่ก็คงปล่อยออกบ้างครับ
อืม
เพราะว่ามันไม่น้อยที่เอามาเข้าฉากครับผม
เออ
เออ
อืม
เซียนพระเหมือนกันกับเราบ้างไหมคะพี่พี่น้องในวงการ
พี่น้องในวงการเหรอครับ วันนี้คุณจ๊อกอนุวัฒน์มานะครับ ผมคุณซันประชากรคุณแจ็คแฟนฉันคุณตัวนะครับ
อยากไปไล่เดี๋ยว
ก็ก็เล่นกันอยู่นะครับ คุณจ่ายก็ใส่สูทไม่น้อยครับผม
มันเป็นการปลุกกระแสให้แบบว่าวงการพระเครื่องมันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
เออ
เออ
ไหม
อยากอยากให้เป็นอย่างนั้นครับ เพราะว่าของของของเรามันคู่คนไทยมากๆเลยครับผม
ใช่ครับ
มันเป็นเป็นของที่อยู่ ใครๆก็จะต้องมีพระที่บ้าน
อืม
เออ
ผมรู้สึกว่าถ้ามันโด่งดังได้แล้วมันไม่ได้ไปแค่เมืองไทยมันไปได้ทั่วโลกแล้วก็เป็นจิวเวลรี่ ถ้าเรามองเป็นจิวเวลรี่นะ
อืม
อ่า
เป็นของมีค่าก็เหมือนนาฬิกาแหวนเพชรเงินทองเนี่ยครับผมก็สามารถเก็บได้ผมอยากให้โด่งดังไปอีก
อืม อืม
อ๋อเป็นคุณเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้ประเทศไทยของเรา
อืม เออ
ผมเลือกซอฟต์พาวเวอร์เลือก subculture มาครับ
เออ
ผมเลือกเลือกแต่ของแบบนั้นที่ที่อยากจะนำเสนอครับผมรู้สึกว่าเมืองไทยมีอะไรที่
เออ
ที่อีกมากมายที่เรายังไม่ได้เล่าในสื่อสื่อหลัก
เออ
เออ
ก็เลยอยากจะเอาเรื่องพวกนี้มาเพราะว่ามันน่าสนใจแล้วสามารถทำเส้นเรื่องให้มันสนุกบันเทิงได้ด้วย
ครับ
ไม่ใช่สารคดี
อืม
อ่ะแล้วแล้วแล้วทำออกไปอย่างเงี้ยเรากลัวว่าวงการพระเครื่องเขาจะแบบเฮ้ยไม่ไอ้นี่เราหรือเปล่าไป
แล้ว
สั่นสะเทือนไหม
ตีแผ่อะไรอย่างเงี้ยเออสั่นสะเทือน
เออ
อืมตีแผ่ความ
ไหมว่าแบบ
เออ
จริงหรืออะไรอย่างงี้มีไหม
ก็ คือพี่ๆน้องๆในวงการเขาให้ความร่วมมือดีมากครับผม
เออ
ค่ะ
โอ้
เขาให้ความช่วยเหลือดีมาก แล้วก็ตีแผ่เนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องตีแผ่เนี่ยวงการพระเครื่องเนี่ยทุกคนได้ยินอยู่แล้วว่าน่ากลัว
อืม
เออ
เออ
ทั้งที่แปลกมากเพราะเป็นพระไม่ควรจะน่ากลัวพี่ๆน้องๆเขาก็เลยให้กำลังใจในการที่จะเอาเรื่องราวที่เราได้ยินมาเนี่ยไปอยู่ในภาพยนตร์
ครับ
อ่
โอ้
อื
า
ม
หลังจากนี้หลายบ้านไปถ้าไปเจอพระนี้ หลังจะดู หนังเสร็จแล้วไปส่องพระนี้เอออะไรยังไงแบบพอเราได้เคล็ดลับแล้วไง
ไปหาพระ ไปกรุมา
ลองดูหนังก่อนครับ
จากการดู
แล้วผมเชื่อว่าคุณกลับบ้านเนี่ยคุณน่าจะได้เจอกับ
<laughs>
อยากจะค้นพระ
เอ
แน่นอนคุณอยากจะค้น
เออ
อเออ
พระที่บ้านแน่นอนครับ
เออ
อย่างที่
เออ
ผมแล้วก็
คอของเรานี่คืออะไรคะ
อันนี้คือ
เอออันนี้สมเด็จเดอะสโตนนะครับผม
อุ้ย
เอ้ย
ล่าสุดล่าสุด
พี่พี่สื่อสามารถขอ พีอาร์
อ๋อ
ได้นะครับ
อ่า
มีโควต้าสื่ออยู่แล้วนะครับ สร้างจริงนะครับปลุกเสกที่วัดระฆังเลยนะครับผม
นี่ล่ะนี่
เอ้ย
เอ่อปลุกเสกหน้าในวิหารสมเด็จโต
ล่ะ
โอ
เลยครับผม
อืม้
พุทธคุณยังไม่รู้ครับยังไม่มีใครลอง เชื่อว่าครอบจักรวาลเพราะว่าปลุกเสกอย่างศักดิ์สิทธิ์ที่
อ่า
เออ
เออ
หน้าสมเด็จโตเลยครับผมแต่ว่า
อ่
เออ
บนคอที่ข้างในมันไม่ได้มีแค่นั้นนะฮะ
า
นี
นั่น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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
่
นั่น
วันนี้งานงานงานพรีเมียร์ก็ต้องเพียบเลยอย่า
เฮ้ยโอ้โหนี่ของจริง
อุ้ย
เออ
ให้พูดถึงเลยเยอะครับ
อุ้ย
อ่า
เออ
ครับ
ยังไม่ได้ไม่ได้ก็
เออ
ยังไม่ได้ไม่ได้ก็ถ้าจะเอาก็บอกนะ
<laughs>
ใช้เข้าฉากไปแล้ว
เออ
เออ
เออรหัส
เห็นไปได้ของหลวงปู่ศิลามาเป็นยังไงบ้างเกจิดังเลย
อ่าไปเจอหลวงปู่ศิลามาครับก็เป็นเกจิดังในยุคนี้นะครับที่เรา
เออ
อืม
ที่เราทุกคนยังทันกันอยู่ครับ
เออ
อืม
ก็น่าเริ่มใส่ครับผม
อือหือ
อ่ะแล้วถ้าถ้าคนที่อยากเข้าวงการพระเครื่องเริ่มจากอะไรดีพี่เป้แนะนำหน่อย
อืม
ถ้าให้แนะนำผมว่าลองดูเกจิที่ชอบครับ
โอ
อืม
ลองพระแบบที่ชอบแล้วก็ส่องจนดูรู้ดูเป็นสามารถซื้อได้ขายได้ในตาเดียวตาเดียวหมายความว่าคุณดูคนเดียวคุณต้องไม่ให้เพื่อนดูแต่ทีนี้ความรู้มีมากมายครับช่องต่างๆนี่มีมีให้ดูมี
้
อ่า
สอนเยอะมาก
เออ
ครับ
ไปฝึกอย่างนั้นแล้วก็ลองหามาส่องของแท้บ่อยๆเดี๋ยวของปลอมก็รู้เองครับ
เออแท้หรือเก๊อยู่ที่เซียนจริงไหมพี่
แท้หรือเก๊อยู่ที่เซียนแต่ว่าวงการนี้มีมารยาทมีเรื่องราวที่สืบทอดต่อกันมาระยะยาวนะครับมันทำให้มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะว่ามีความรู้ที่มันเป็นพื้นฐาน
เออ เออ โอเค
และทีนี้มันกระจายทั่วกันด้วยครับ
เออปีใหม่
กว่าจะมาเป็นเซียนเคยโดนหลอกโดนอะไรอย่างนี้
ผมไม่ได้เป็นเซียนเลยครับ โดนหลอกยังไม่โดนครับพอดีว่ารู้จักแต่เซียนใหญ่
เออ
อ่านี่ละ
นี่
มีคนช่วย
นี่ละ
มีคนช่วยพี่พี่องค์นี้ได้ป่ะองค์นี้ได้
เออ
เอ
ป่ะ
เออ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 
อ อ่ะ
จะมางามวงวานไปอีกไหมคะไปดู
เออ
ตอนนั้นเดินเป็นบ้านเลยครับตอนนี้ก็
เดินไปบ้าน
รักที่งามวงวานมากครับ
เออ
กลับไปบ่อยๆแน่นอนครับ
เออ
เออ
ไม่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 ยังไม่ได้เซียนยังไม่ได้เซียนนะเดี๋ยวทำภาพยนตร์ก่อนครับก็อยากให้ภาพยนตร์สำเร็จนะครับผม
เออ อ่ะ
ยืนยันว่าตัวเองยังไม่ใช่เซียนพระ
ยังไม่ใช่เซียนพระครับเป็นผู้กำกับแล้วก็เป็นนักแสดงครับ
เอ้ย
แต่แค่ชอบสะสม
เออ
ใช่ครับเรียกว่าเป็นนักสะสมก็ยังไม่ได้ครับเพราะว่ายังห่างไกลเขานักสะสมครับ
อ่า อ่าแต่วันหน้าไม่แน่
แต่ที่ แต่ของเราที่มีก็เยอะนะหมายถึงว่าที่ตัวเองมี
เยอะแต่ไม่เยอะเท่าคนอื่น
อ่า
เออ
คุณกลับไปคนที่บ้านควรจะเจอเยอะกว่านี้นะ
อ่า
เอออ่ะ
อีกเรื่องหนึ่งแผ่นดินไหวเจอประสบเออ
เออส่งกำลังใจกันหน่อยเออ
โอ้ผู้ที่เดือดร้อนนะครับผมก็หลายๆคนก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เป็นกำลังใจให้ไม่รู้จะพูดยังไงเลยงานเราก็ต้องทำเออก็ชีวิตก็ต้องเดินหน้านะครับผมก็
อืม ค่ะ
เออ
เป็นกำลังใจให้จริงๆครับผมและเดือดร้อนน้อยครับผม
ค่ะ วันนั้นเรายังไงคะเหตุการณ์วันนั้นของเรา
อืม เหตุการณ์วันนั้นเจอเจอบ้างไหมคะ
แล้วก็โยกโยกครับผม
อยู่
<laughs>
โยกโยกแล้วก็
ที่ไหนพี่เป้อยู่บ้านเหรอ
เอ่อแล้ว ผมอยู่บ้านครับผมก็บ้านผมก็เสียหายนิดหน่อยก็
อืม อืมอุ้ย
ไม่ได้เป็นอะไรมากครับผมนิดหน่อย
อ่านิดหน่อยคือ
ตกใจไหมคะ
ตกใจครับตอนแรกนึกว่าไม่ได้กินข้าวเช้าครับแต่ว่ามีคนที่เสียหายเยอะกว่าผมครับอย่าอย่าให้
<laughs> เอาอีกแล้ว
ค่ะ
พูดเรื่องผมเลยมีคนที่เสียหายเยอะ
เออ
อืม
กว่าครับเป็นกำลังใจให้นะครับผม
อืม
อืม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 
เออโอเค
โอเ
โอเค
ครับ
ขอบคุณ
จ้า
ค
ประมาณนี้
มากๆครับพี่น้องขอบคุณมากๆพบกันนะ
ได้ครับ
อินเสิร์ตอีกหนึ่ง
ครับพี่น้อง
อ่ะอ่ะพี่เป้กล้องกล้องนี้ทีหนึ่งหนึ่งสองโอเค
รอบจ้า
อยากให้เข้าลงให้ทันจังเลยเพราะฉากแรกโคตรมันเลย
นี่
เออ
เอาเร็วๆจะได้ไปเข้าโรง
มาถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่า